เทคนิคการใช้ยางรักผสมผงดินชนิดพิเศษ ค่อยๆเติมลงบนพื้นผิวที่ชำรุดทีละน้อย เป็นหนึ่งในหัวใจสำคัญของงานอนุรักษ์ ซ่อมแซมส่วนตรงกลางบานไม้ประดับมุก โดยเฉพาะส่วนรักลายนูน หรือมาคิเอะ ซึ่งต้องเริ่มจากการขัดพื้นผิวให้เรียบเนียนที่สุด ให้บานไม้สนสึกิ หน้ากว้างประมาณ สี่สิบ เซนติเมตร ที่มีอายุกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ซึ่งประดับอยู่ภายในพระวิหาร วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม ให้กลับมาสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ส่วนเทคนิคการอนุรักษ์ชิ้นส่วนที่เป็นงานประดับมุกแบบบางเฉียบ ซึ่งเป็นงานที่มีลักษณะแตกต่างจากเทคนิคงานประดับมุกของไทย จะเป็นการเพิ่มเติมยางรักเข้าไป เพื่อให้มีความแข็งแรงเช่นกัน
ปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือสี เรื่องสีแดงนี่ก็คือเราจะต้องทำผสมสี สีก็คือสีที่ซื้อมาจากทางญี่ปุ่น แล้วก็คือจะต้องผสมเฉดให้ได้ใกล้เคียงกับของเดิม ก็ถ้าเกิดอย่างพวกนี้ก็คือเราจะเน้นความแข็งแรง แล้วก็เรื่องสีที่ใกล้เคียง ส่วนพวกพวกลายนูนอะไรพวกนี้เรา คงต้องคงต้องหลีกเลี่ยงการซ่อมอันนี้ละเพราะมันจะผิดรูปแบบไปเยอะ ส่วนพวกงานที่เป็นบานหน้าต่างสีดำนี่ก็คือลาเดง ก็คือส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นพวกผิวรักหลุดล่อน ก็คือจะซ่อมซ่อมวิธีใกล้เคียงกัน ก็คือจะต้องมีการผนึกกาวใต้ชั้นผิว แต่คราวนี้ก็ต้องระวังว่าในการผนึกกาวหรือผนึกยางรักเข้าไปใต้ชั้นผิวเนี่ย เพราะว่าไองานสีดำที่เป็นงานลาเดงอ่ะงานเปลือกหอยมุกเนี่ย เทคนิคใต้ชั้นเปลือกหอยเนี่ยเขาจะมีการลงสี จะมีการเขียนสีแล้วก็จะมีปิดแผ่นเงินแผ่นทองด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราใช้วัสดุที่แทรกซึมเข้าไป ไม่เหมาะสมเนี่ยสีบนเปลือกหอยมันจะเปลี่ยน
นอกจากชิ้นส่วนบานหน้าต่างนะครับ ยังมีอีกหนึ่งชิ้นที่เป็น masterpiece เลยคุณผู้ชมนั่นก็คือบานประตูนะฮะซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนอะไรฮะอาจารย์
Cleaning ค่ะ Cleaning
อ่า
ทำความสะอาด คือทำความสะอาดเช็ด
ครับ
คราบฝุ่นคราบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเหมือนที่อาจารย์กำลังทำอยู่ตอนนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ แล้วก็เช็ดคราบที่มันเป็น ยางรักที่มันเสื่อมสภาพหรือคราบอะไรต่ออะไรที่มันเราไม่รู้ว่าเขาใช้อะไรบ้าง
อืม อืม
เราก็ทำความสะอาด
ซึ่ง เนี่ยถือเป็นชิ้นใหญ่
ใหญ่
เลยที่พบในวัดราชประดิษฐ์ใช่ไหมฮะ
ค่ะบานประตู
พื้นที่ภายในวัดราชประดิษฐ์ยังถูกจัดสรรเป็นห้องปฏิบัติการอนุรักษ์ เพื่อความสะดวกในการขนย้ายและการดูแลชิ้นงาน ภายในห้องต้องมีการควบคุมแสง ความชื้น อุณหภูมิ รวมถึงวัสดุบรรจุภัณฑ์ ที่ต้องมั่นใจว่าจะไม่ปล่อยให้ไอระเหยทำร้ายชิ้นงาน เนื่องจากระยะในการทำงานกินเวลายาวนาน พร้อมทั้งเป็นการป้องกันแมลงและปลวกได้ตลอดกระบวนการอนุรักษ์ ความงดงามของงานบานไม้ประดับมุกที่ประดับอยู่ในพระวิหารหลวงยังบอกเล่าเรื่องราววิถีชีวิต ธรรมชาติ และมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน เพราะถูกสร้างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่ และเป็นชิ้นงานที่พบได้ไม่กี่แห่งในประเทศไทยและต่างประเทศ โดยบานหน้าต่างประดับมุก สามารถยืนยันปีพ.ศ.สร้างได้ และยังมีจำนวนมากถึง หนึ่งร้อยสิบสี่ บานให้อนุรักษ์อย่างต่อเนื่อง
เราใช้ความรู้ของทุกๆองค์กรมาช่วยกันทำให้งานนี้มันสำลิดผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงตามที่ใจเราคิดว่าเออเราซ่อมได้แล้วนะวันนี้เรากล้าพูดว่าเราซ่อมงานญี่ปุ่นได้โดยช่างไทยด้วยนะแล้วก็ ฝีไม้ลายมือเนี่ยคืออาจารย์ญี่ปุ่นยอมรับ อ่าก็คือเราเราผลิตบุคลากรที่สามารถซ่อมงานลักษณะแบบนี้ได้แล้วในปัจจุบัน ทีนี้ต่อไปในอนาคตเราก็อาจจะต้องทำงานร่วมกันให้มากยิ่งขึ้น เพราะว่างานสร้างกับงานซ่อมอ่ะมันก็จะมีความยากไม่เหมือนกัน
งานไม้ประดับมุกที่รัชกาลที่สี่สั่งมาซึ่งเรามีเอกสารของรัชกาลที่ห้าทรงพระราชนิพนธ์ว่า สั่งมาจากเมืองนางาซากิสมัยนั้นซึ่งญี่ปุ่นเองก็ยอมรับว่างานชิ้นนี้เป็นงานผลงานที่ระดับปรมาจารย์ทำเป็นผลงานที่เป็นเป็นตัวกำหนดอายุของชิ้นงานในสมัยนั้นได้และก็ด้วยความที่เราทราบว่าเมืองนางาซากิเนี่ยได้ถูกระเบิดในครั้งสงครามโลกทำให้ศิลปกรรมหรือว่าของส่วนใหญ่ที่อยู่ในหน้าที่นั้นมันสูญหายคราวนี้เนี่ยมันมาปรากฏอยู่ที่วัดราชประดิษฐ์ถึงหนึ่งร้อยสิบสี่ชิ้นซึ่งเป็นอัศจรรย์มากแล้วก็เขาก็เลยว่ามันเป็นเครื่องยืนยันถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศทั้งสองประเทศผ่านทางการค้าขายผ่านด้านศิลปกรรมผ่านด้านสัมพันธ์ทางการทูตซึ่งมีกันมาอย่างยาวนาน
งานซ่อมแซมบานไม้ประดับมุกโดยช่างสิบหมู่กรมศิลปากร ปัจจุบันยังมีชิ้นงานที่อยู่ในการอนุรักษ์อยู่ประมาณราว สามสิบ บาน ซึ่งการบูรณะครั้งนี้ไม่เป็นเพียงการรักษาชิ้นงานชิ้นสำคัญทางวัฒนธรรมเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของมิตรภาพระหว่างไทยและญี่ปุ่น ผ่านองค์ความรู้ด้านศิลปหัตถกรรมนอกจากนี้ยังมีโครงการสร้างบานไม้ชุดใหม่ขึ้นทดแทนของเดิมที่ชำรุดโดยพยายามคัดสรรวัสดุ เช่นเปลือกหอย สีธรรมชาติ ไม้สน และนำเทคนิคดั้งเดิมมาใช้ในการสร้างชิ้นงาน พิเศษทาทอง ThaiPBS รายงาน